บอกง่ายๆว่าเป็น เป็นพนักงานผู้น้อย ถ้าเป็นข้าราชการก็เป็นข้าราชการผู้น้อย เฮาเคยเก็บรายละเอียดมาแต่ตอนเฮาเป็นน้อย แล้วเฮามาอยู่ เป็นผู้นำคน เป็นหัวหน้าคน เฮาก็จะเฮ็ดงานเป็น ถ้าเฮามาเรียนเนี่ย เฮาบ่ บ่เก็บรายละเอียด บ่อันนี้ รากฐานของการศึกษาบ่แน่น เมื่อเฮาไปเป็นเจ้าเป็นนายคน เฮาก็เฮ็ดงานบ่เป็น เฮ็ดงานบ่เป็น ควบคุมงานบ่เป็น ควบคุมคนบ่ได้ งานมันก็เสีย เมื่อเฮารู้ว่าต้นทุนชีวิตของคนแต่ละคนบ่คือกัน เฮาก็พยายามขวนขวายเอา นี่แหละ เฮาจะรู้สัจธรรมของชีวิต แล้วเฮาจะรู้ว่าชีวิตของคนเฮาเนี่ย เฮาจะบ่ขอว่าเฮาจะต้องพบเจอกับสิ่งดีๆตลอดไป เพราะสิ่งดีๆตลอดไปมันจะบ่ บ่มีมาให้เฮา มันจะมีมาเป็นครั้งเป็นคราว มันจะบ่มีมาตลอด สงฆ์สาวกเหล่านั้นล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น ในใจความ ของโอวาทปาติโมกข์ แปลออกมาเป็นภาษาไทยว่า การบ่ทำบาปทั้งปวง ก็คือให้เฮามีศีล ดังที่เฮาสมาทานไปหนึ่งหันศีลห้าข้อ การบ่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ นี่ เบื้องต้น คือศีล เฮาสมาทานศีล คือการบ่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อมนี่เฮามาสร้าง สร้างบุญ สร้างกุศล กุศล มาจากคำว่ากุสะ ซึ่งเป็นหญ้าชนิดหนึ่ง ที่อยู่ประเทศอินเดีย ชื่อว่าหญ้ากุสะ อ่า หญ้ากุสะเนี่ย จะเป็นคล้ายๆหญ้าหวาย หรือหญ้า ค่าหญ้าแพรกบ้านเฮา ที่ บอกง่ายๆคือว่า ขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วคือไปได้ไวหกได้ไว ถ้าเฮาบ่ลกหญ้าบ่ถอนหญ้านั่นออก หญ้านั่นก็สิหกหนา ดังกิเลสในจิตในใจเฮา ความอยากเอารัดเอาเปรียบในจิตในใจเฮา ความบ่ซื่อสัตย์ในจิตในใจเฮา ถ้าเฮาบ่ถอนมันออก คือถอนหญ้ากุศล มันก็จิตใจเฮาก็สิหมักหมม แต่สิ่งบ่ดีอยู่ในหั้น นี่แหละเฮามาสร้างกุศล การทำกุศลให้ถึงพร้อม การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ คือการเจริญภาวนา ร่วมใจความว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเฮาว่า ให้เฮาใช้ชีวิตอย่างบ่ประมาท ให้ใช้ชีวิตอย่างบ่ประมาท ให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่าอย่าประมาท ในชีวิตเจ้าของ ว่าอายุเจ้าของสิยืนยาว อายุของคนแต่ละคนบ่บ่แน่บ่นอน บางคนเด็กน้อยๆก็เสียชีวิต ซ้ำไทเฮานี่ก็เสียชีวิตคือกันก็ตายคือกัน อายุกลางคนก็ตายคือกัน เพราะฉะนั้น ใช้ชีวิตอย่างบ่ประมาทให้มีสติ พระพุทธเจ้าเพิ่นสรรเสริญ คนบ่ประมาทในการใช้ชีวิต ดังเพิ่นสรรเสริญพ่อค้า เป็นเศรษฐี ขายผ้า ย้อมด้วยน้ำดอกไม้ ซึ่งครั้งนั้นเรา เอาดอกไม้สีต่างๆมาย้อมผ้าแล้วจะเอาไปขาย พอเอาไปขาย พักเกวียนไว้ห้าร้อยเล่ม แล้วก็บอกลูกน้องว่าพักเกวียนอยู่นี่ละ มื้ออื่นเฮาจังข้ามแม่น้ำไปขาย แต่ตกกลางคืนมาได้มีฝนตกพายุ ใหญ่ตกฝนตกอยู่ตลอดคืน แล้วเฮ็ดให้แม่น้ำสายนั้นมีน้ำไหลน้ำเต็มอยู่ตลอดเจ็ดมื้อเจ็ดคืน บ่ยอมลด พ่อค้าเกวียนคนนั้นก็เลย สั่งลูกน้องว่าเฮา ปักหลักขายผ้าอยู่นี่ล่ะ ซึ่งครั้งนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮา เพิ่นได้เดินเที่ยวจาริกบิณฑบาต โดยมีพระอานนท์ตามหลังมา มาได้ยินคำของ พ่อค้า ที่เป็นเศรษฐีคนนั้นได้กล่าวว่าเฮาปักหลักขายผ้าอยู่นี่ละขายมันตลอดปีเลย พระพุทธเจ้าก็เลยยิ้ม แย้มพระโอษฐ์ โดยธรรมชาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเพิ่นแย้มพระโอษฐ์จะต้องมีเหตุ เหตุให้พระอานนท์สงสัย พระอานนท์ก็เลยถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า มีเหตุอันใดน้อ ข้าแต่พระพุทธเจ้ามีเหตุอันใดน้อ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยบอกว่า อานนท์ เห็นพ่อค้าผ้าคนนั้นบ่ อานนท์ว่าเห็น พ่อค้าผ้าคนนั้น มีแต่สิสร้างฐานะอย่างเดียว มีแต่สิหาเงินอย่างเดียว จนลืมไปว่า สิสร้างบ่บ่บ่สร้างบุญญาบารมีจนลืมสร้างบุญญาบารมี สร้างแต่ฐานะอย่างเดียวหาแต่เงินอย่างเดียว บ่เคยสร้างบุญญาบารมีใส่ตัวเจ้าของเลย เขาบ่ฮู้ไผสิมาฮอดตัวเขา อีกเจ็ดมื้อพ่อค้าผ้าคนนั้นก็สิตาย แต่บ่เคยสร้างน้ำทำบุญ บ่เคยสร้างคุณงามความดีหยังเลยตั้งแต่เกิดมา เป็นพ่อค้าหาเงินจนร่ำจนรวย พระอานนท์ก็เลยบอกว่าถ้าจังซั่น ผู้ข้านำเรื่องนี้ไปบอกกับเขาได้บ่ พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าท่านคุ้นเคย ท่านไปบอกได้ พระอานนท์ก็เลยนำเรื่องนี้ไปเว้าสู่พ่อค้าผ้า คนนั้น บอกว่าท่านจะมีอายุ อยู่ได้อีกเจ็ดมื้อท่านก็จะตาย เอานักเรียนลองคิดย้อนเบิ่งตัวเฮาเบิ่ง ถ้าไปหาหมอเนี่ย หมอทักเฮา ทักลูกๆนักเรียน ว่า จะอยู่ได้อีกเจ็ดมื้อ ความรู้สึกนั่นมันสิเป็นจั่งใด อีกเจ็ดมื้อเนี่ย เฮาสิเฮ็ดหยัง มันจั่งสิทัน อีกเจ็ดมื้อเฮาสิสร้างคุณงามความดีอิหยัง เฮาสิรู้สึกว่าชีวิตของเฮามันมันมีค่า เวลาที่เหลืออยู่นี่มันมีค่าหลายที่สุด แต่อายุที่เฮาใช้หมดไปเฮาจะไปเรียกร้องคืนมาบ่ได้ อายุที่เฮาเหลืออยู่นี่มีค่าหลายที่สุดเจ็ดมื้อ พ่อค้าผ้าคนนี้เกิดความสลดสังเวชใจ โอ้ย เฮาสิตายแล้วบ่นี่ พ่อค้าผ้าคนนี้เป็นคนรวยเป็นมหาเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีสิตาย อ่าสิตายนี่จากเงินเงินหลายๆเนี่ย โอ้เฮาสิตายแล้วบ่นี่ หาเงินมาตั้งแต่น้อย จนเป็นเศรษฐี บ่เคยสร้างบุญญาบารมีบ่เคยสร้างคุณงามความดี นี่เฮาสิตายแล้วตัวนี้ เว้าจังซี่เราก็เลยเชื่อพระอานนท์ ก็เลยนิมนต์พระอานนท์กับพระพุทธเจ้ามารับ บิณฑบาตมาฉันภัตตาหาร พอรับบิณฑบาตมาฉันภัตตาหาร ครบเจ็ดมื้อถวายภัตตาหารครบเจ็ดมื้อ เศรษฐีผู้นี้ก็ได้นำบาตรส่งพระพุทธเจ้าแล้วกลับมานอน พอกลับมานอนแล้วปุ๊บเศรษฐีผู้นี้ปวดหัวแห้ง เสียชีวิตในมื้อที่เจ็ด ปวดหัวแห้ง แล้วได้เสียชีวิตในมื้อที่เจ็ดอีหลี เฮ็ดให้ลูกน้องพ่อค้าเกวียนนั่นโจทย์กันว่าเล่าทำบุญ ทำบุญตั้งเจ็ดมื้อ แล้วเราบุญแล้วบ่ซอยแล้วบ่ เราเป็นหยังคือเป็นจังซี่ แต่พ่อค้าผ้าผู้นี้ ได้บรรลุธรรมตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นแสดงธรรม ว่าบัณฑิตควรใช้ชีวิตอย่างบ่ประมาท บ่แม่นแต่สิสร้าง ครอบครัว ให้สร้างคุณงามความดีนำ เฮ็ด นำพ่อนำแม่ก็เป็นการสร้างคุณงามความดีเฮ็ดนำครูบาอาจารย์ก็เป็นการสร้างคุณงามความดี ไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลเจริญจิตภาวนาเป็นการสร้างความดี โดยบ่เฮ็ดให้พ่อค้าผ้าผู้นี้หวั่นไหวแม้แต่น้อยเลย ตายด้วยอาการที่สงบ แล้วได้ไปจุติอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต นี่คือผู้ใช้ชีวิตอย่างบ่ประมาท เพิ่นว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิต ว่าชีวิตเจ้าของจะยืนยาว อย่าประมาทในวัยว่ายังหนุ่มยังสาว หรือจังลูกๆนักเรียนจังซี้พ่อแม่ชวนมาวัด ครูบาอาจารย์ชวนมาวัด โอ้ยยังยังเป็นเด็กน้อยอยู่ อายุเฮายังอีกไกล บ่แน่นอน อายุเป็นสิ่งบ่แน่นอน เฮามีเลือดมีเนื้อ มีร่างกาย มันต้องเจ็บป่วยได้ จักมื้อหนึ่งมันต้องเจ็บป่วย เฮาท่องไว้ จักมื้อหนึ่ง เฮาต้องเจ็บป่วยเหมือนคนอื่น อย่าประมาทว่าเจ้าของยังหนุ่มยังสาวสิก่อสร้างคุณงามความดี อย่าประมาทว่าสุขภาพเจ้าของยังแข็งแรงอยู่ โยมคนหนึ่งเพิ่นมาไหว้พระหลวงพ่อ อายุประมาณสี่สิบเจ็ดปี เป็นคนแข็งแรง เราก็ไปหน้า ไปหน้ายังกลางเว้นกลับมามานอน พอตกกลางคืนเราลุกบ่ได้ ย่างบ่ได้ นี่คือบ่แน่นอนว่า